กี้ค่ะ เราคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมหลังจากนี้
ค่ะ วีนาคิดว่าดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะบอกตรงๆว่าวีนาก็ยังไม่เคยมี expert ที่เก่งเท่าที่พี่ณวัฒน์เคยมาแนะนำในเรื่องนี้กับวีนาเลยนะคะ ก็อยากจะพัฒนาทุกจุดแล้วก็น้อมรับทุกคำสอนที่บอสกำลังจะสอนวีนาเพราะว่าวีนาเองก็อยากจะพัฒนาแล้วก็อยากจะเก่งเหมือนกับทุกคนที่บอสวันมาด้วย
กับการประกวด Miss Universe ที่กำลังจะเกิดขึ้น กังวลอะไรมากที่สุดสำหรับวีนา
ตอนนี้เหรอคะ เดี๋ยวต้องกลับไปดู เดี๋ยวต้องกลับไปดูตอนที่ประกวดนะคะ ส่วนที่คิดว่าพัฒนาได้เรื่อง performance เรื่องการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะ
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวค่อยต่อนะ
ค่ะ
โอเค
อยู่ที่
ให้แพลวแพลวแพลวอยู่ฝั่งนู้น
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ performance
มาจากมาจากออกให้
ค่ะ
แพลวอยู่ฝั่งนู้นอ่ะพี่เดวพี่เดวเข้านี้
น้อง พี่เดวพี่เดวเข้านี้
พี่เดว
ค่ะ
ระวัง
อ่ะลงไปได้ด้วยค่ะกิฟไปได้
อ่ากิฟ กิฟไปได้ไหม
เรามาฝั่งนี้คนหนึ่งลูก
โอเค
มาจ้าง
ตัวแทงอ่ะหักเลยหักเลย
เอาเอาแล้วสไต
หักชุดเดียวเลย
ระวังนะมันเป็นกระจกนะข้างหลัง
ลิสต์มาจ้างเอาแล้ว
Miss Universe เป็นกระจก
เออเอาโอ๊ยโอ๊ยนก เจอนกเป็นนก
เออมาจากเลิศเวอร์
เออนกเจอนกเป็นนกแล้วเบล
แล้วมีปีกกันหมดเลยเดี๋ยว
เออ ซ้อนซ้อนเอานิดนึงก็ได้เดลเดล
นกเจอนก
ได้ค่ะ
ซ้อนเอานิดนึงก็ได้
อ่ะเราต้องถอยเราต้องถอยเราต้องถอย
วีนามองตรง แล้วเดี๋ยวให้น้องซ้อนโอเค
ต้องถอยนะคะต้องถอย อ่ะเช็ดไปลูก
สลีมาหน่อยลูก
อ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาถอยถอย
ตรงลงมองตรงติดมองติด
บักมอง เข้า
ได้ไหม
พลอยลูก
เร็วเร็วเร็วใกล้วีนาหน่อยลูก
ไป
อ่ะพร้อมทุกคน
เดี๋ยวหนูหักชุดก่อน
แป๊บนึงให้
อ๋อหัก
หักชุดก่อนหักชุดก่อน ไม่ไม่หนูหนูหนู
ใจเย็น
หักปีก
บิดไปไปข้างหลังวีนาก็ได้อ่า
โอเค
อ่า
เอองั้นหนูบิดตัวออกไม่เป็นไรได้อยู่
อ่ะแล้วพลอยพลอยชิดลูกพลอย
มันยังมีจุดที่แทงอยู่ค่ะ
ด้านละ
เออ
ได้
เออ
เดี๋ยวยืนถนัดไหม
ถนัดค่ะถนัด
เดี๋ยวข้างไปปะ
นี่ถนัด
โอเคบิดตัวโอเค
อ่าได้ได้เบลได้ลูก
อ่ะเมื่อกี้
โอเคสวย
ที่วีนาตอบถึงเรื่องที่เราทำได้ดีที่สุดคือเรื่อง performance ใช่ไหมคะ
ก็คืออยากพัฒนาเรื่อง performance ด้วยนะคะ แล้วก็การตอบคำถาม เพราะว่า Miss Universe เนี่ยคือเข้มข้นมากจริงๆ แล้วก็คัดเฉพาะคนที่เก่งจริงๆ เข้าไปใน top ลึกๆ หรือคนที่ได้มงกุฎด้วยก็อยากจะทำให้เต็มที่นะคะ ในตัวแทนของประเทศไทย
คิดไปหรือยังพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาอยากทำอะไรสิ่งแรก
ตอนนี้นอนก่อนดีกว่าค่ะ
ในฐานะ Miss Universe Thailand สองพันเก้า
ตอน <laughs> ตอนนี้น่าจะนอนก่อนค่ะ
นอนเหรอ
แต่ว่าอย่างแรกที่อยากจะทำเลยก็คือกินทุเรียน เพราะว่า
จริง
อดใจอดใจทุเรียนมาหลายเดือนมาก เพราะว่าต้องการ diet ให้แบบหุ่นออกมาดีที่สุดค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
กินด้วย
ชอบกินทุเรียนมากสุดๆ
ในวันนี้ค่ะที่เราประสบความสำเร็จอะเราอยากขอบคุณอะไรมากที่สุด
วีนาอยากขอบคุณชาวนาวีค่ะ เพราะว่าเขาส่งกำลังใจแล้วก็อยู่กับวีนามาตลอดระยะเวลา แปด ปี ซึ่งมันไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยอะที่จะติดตาม support วีนาถึงขั้นกดตะกร้าให้วีนาเป็นหลักล้านเป็น สามสิบ กว่าล้านบาทจนถึงปัจจุบัน วีนาขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็วีนาจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีชาวนาวีที่คอย support วีนา และวีนาจะทำให้เต็มที่นะคะ ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยในการประกวด Miss Universe และวีนาก็หวังว่าทุกคนก็ยังจะก้าวเดินไปสู่เวทีจักรวาลด้วยกันกับวีนานะคะ
ถามแพลวบ้างเนาะ
แพลวเลย
อ่ะ
ยังไงคะ
วินาทีจับมือแพรว
ณตอนนั้นเราก็แบบ มีลุ้นมากเหมือนกัน พอตอนจับมือ
คุยอะไรกันใช่ไหมก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาประกวดด้วยกันอีกค่ะแค่นั้นเลยแล้วก็น้องบอกว่าไม่อยากร้องไห้นี่ก็เลยแบบโอเคหลับตาพอเราขึ้นไปข้างบน
มองตากันแล้วมันจะร้องไห้อะเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบพี่แพรวก็สู้มามากเหมือนกันค่ะ แล้วเราสองคนก็แบบรู้สึกว่าตอนนั้นใครได้อะวีนาก็จะยินดีด้วยนะ แต่ว่าก็อยากจะให้เป็นตัวเองด้วยอะมันก็หลายความรู้สึกอะค่ะ
เราตอนนั้นก็มีลุ้นแล้วอะนาทีนั้นเราคิดไหมว่า ฉันก็นะฉัน
ก็ภาวนาให้ได้ยินชื่อตัวเองค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เคยพูดไปแล้วตั้งแต่เช้าว่า ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ก็ตามสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดคืออยากมีความสุขทุกวินาทีของชีวิตแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ปลดล็อกหลายๆอย่างมากกับการกลับมาบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ของแพรวแต่ว่าโอกาส
วันข้างหน้า
วันข้างหน้ามันจะมี
จะมีโอกาสไหมคะ
สำหรับแพรววนิช
ไม่แล้วค่ะ เราใส่ทุกอย่างหมดไปในปีนี้หมดแล้ว แล้วก็คิดว่า มันคงไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้แล้ว คิดว่าคงคงพอแค่นี้แล้วก็ขอทำหน้าที่เป็นรองหนึ่งเพราะหวังว่าวีนาจะสามารถคว้า Miss Universe ได้ แล้วเราจะได้ขึ้นมาเป็น Miss Universe
ก็คือประกาศปิดเส้นทางนี้วันนี้เลยใช่ไหมคะ
ขออยู่ทำงานให้บอสดีกว่าค่ะ
แม่ รอตำแหน่งอย่างเดียวเนาะ
อาเดล
น้องเดล
ยังไงคะ top สามของเรา
เฮ้ยเกินฝันมาก
เป็นไงบ้าง
เกินฝัน
ไม่คือเดียวอะคาดหวังไว้ว่าจะเข้า top สามให้ได้ แล้วก็วันนี้มันได้เข้า top สามจริงๆมันรู้สึกว่าเหมือนกำลังฝันนะคะตอนที่ได้ยินชื่อคำว่าภูเก็ตอะที่เอามือขึ้นมาไหว้คืออึ้ง
อ๋อ
มันไว
ใช่คือแบบอ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมันตกใจแล้วก็ดีใจด้วยความหลาย ๆ ความรู้สึกเหมือนกันค่ะ
สิ่งที่ทำให้เรามาไกลถึงจุดเนี้ย เราคิดว่าคืออะไรอะคะ
กำลังใจค่ะ เพราะว่าทั้งคนในด้อมแล้วก็ครอบครัวเพื่อนทุกคนเลยเขาบอกว่าไม่ต้องเครียดให้มีความสุขแล้วก็ enjoy กับมัน แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ใน top ไหนหรือว่าอันดับไหน ก็จะยัง support แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่จะไม่มีคำลบๆ หรือว่าจะมีไม่มีไม่โยนพลังลบมาให้เดลเลยอะไรเงี้ยมันทำให้เดลรู้สึกว่าเดลสามารถทำมันได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
เราบอกว่าครั้งเนี้ยคือสู้เพื่อพ่อกับแม่ด้วย
อืมใช่
อยากบอกอะไรพ่อกับแม่บ้าง เราทำได้แล้วนะ
ก็ตอนนี้พ่อกับแม่ก็อยู่ข้างหลังนะคะก็ <laughs> วันนี้ลูกทำได้แล้วนะคะ การประกวดเวทีใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ลูกเอารางวัล top สามมาให้พ่อกับแม่ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปกราบแล้วก็ไปกอดพ่อกับแม่นะ
เอาพลอยบ้างค่ะยังไงคะลูก
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะทำทำเต็มที่จริงๆ สุดความสามารถแล้วก็ดีใจมากที่ติดเนาะ top ห้ากับทุกๆคนโอ้ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็แบบดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมค่ะ
พลอยคิดว่า พลอยมองตัวเองยังไงบ้างพอเราก้าวมามาอยู่ใน top ห้าค่ะ เราคิดว่าเราโอ้ยเรา เราเก่งตรงไหน เราโดดเด่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดดเด่นเรื่องอะไรเหรอคะ
ใช่ที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของพลอยก็จะเป็นถนัดเรื่องการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะพลอยก็เชื่อว่าพลอยก็ทำได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าคำตอบนั้นก็ประทับใจทุกๆคนนะคะ
มีโอกาสจะสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งไหม
จะกลับมา
มีโอกาสกลับมาอีกครั้งไหม
ไหมคะ
จะกลับมาไหมคะ เพราะพลอยหลายคนก็คือ
ขอคิดดูก่อนได้ไหม
เพราะหลาย ๆ คนก็คือมองหนูเป็นตัวเต็งมาโดยตลอด โอกาสที่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะกลับมาแก้แบบมาแก้มือไหม
ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน แล้วก็ถ้ากลับมาจะบอกทุกคนนะคะ อย่าลืมมาเชียร์
น้องเดลล่ะน้องเดลล่ะ น้องเดลจะ
อยากจะกลับมาไหมคะ
ตอนนี้ขอให้บอสส่งออกเวนอกก่อนค่ะ
โอ้
แสดงว่าเราอยากลองไปเวทีอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นานาชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ มันเป็นความฝันสูงสุดแล้วก็เป็นความตั้งใจแน่วแน่ที่มาประกวดกับบอสค่ะ
มีเวไหนที่อยากไปพิเศษไหมคะได้เล็งไหม
อุ้ยขออุบไปก่อนได้ไหมคะ
อ่ะจ๋าเป็นไงลูกความรู้สึก
สุดท้ายก็เข้าทีมได้ค่ะ
เป็นทีม
ค่ะก็รู้สึกก่อนอื่นเลยอยากขอบคุณตัวเองที่ตั้งแต่วันแรกเนาะที่พี่เห็นการพัฒนาก็กิฟก็อยากขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณที่ทุกสื่อด้วยนะคะที่ส่งข่าวให้หนูแล้วก็ขอบคุณพี่ๆชาวด้อมทุกคนแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็ support กันแล้วก็ขอบคุณแม่นัทรัชดาค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เจนนี่ได้หมดสดชื่นแล้วก็พี่ยิวขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้กิฟมายืนของท่านตรงนี้ค่ะ
เรารู้ใช่ไหมที่ผ่านมาหลาย ๆ คนเอาใจช่วยเรา เพราะเรามีหลาย ๆ อย่างที่แบบ น่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะล่าสุดก็เขียนตกปากแล้วค่ะ แต่ก็พี่กะเรียน่าก็ขอบคุณนะคุณนะคะขอบคุณจริงๆ
แสดงว่าเรารู้ว่าทุกคนเอาใจช่วยเรื่องนี้ อยากให้เราแก้เรื่องตอบคำถามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็หวังว่าสักวันเราจะกลับมาในวันที่เราพร้อมที่สุด เพื่อจะเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้ดีที่สุด
นี่อันนี้กลับมา
แล้วนะ
กลับมา
spoil แล้วก็จะกลับมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ละคนก็ชมว่านี่คือ top five ใน
ที่แข็งแกร่ง
เออรุ่นแรกของนวัต
ที่สายแข็งที่สายแข็งเออ
นาว่าไงบ้าง
วีนาว่าเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือมีศักยภาพดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างพี่แพรวก็เคยเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วแล้วไปประกวดมาได้ตำแหน่งแบบอันดับเกือบ top เลยนะคะ แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าแบบบางคนอาจจะเพิ่งประกวดครั้งแรก แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นดีใจมากๆเลยที่ได้ทุกคนเข้าร่วมทีมค่ะ แล้วก็จะได้สนุกกันด้วยเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันในกองอยู่แล้วค่ะ happy มากๆ
อีกเรื่องหนึงที่ขอแซวหลาย ๆ คนแซวเรื่องชุด top สาม
นั่น
เราตกใจกันไหมคะนกเป็นนกอะค่ะ
มีนกมี
เวลาเห็นนะคือตลกมาก เพราะว่ายืนด้วยกันไม่ได้ ยืนแล้วคนนึงต้องเอนข้างนึงเพราะว่ามันชนกันทั้งสองฝั่ง
ชนกัน
ขนนกมันเข้าจมูกเดียวตอนไหน
แล้วของแพรวเป็นนกหรือเปล่า
เป็นนกฟีนิกซ์
เป็นนกฟีนิกซ์
เรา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 ได้มีเห็นชุด spoil กันก่อนไหมหรือว่าเห็นตอนหน้างานเมื่อกี้เลย
ตอนหน้างานเลยค่ะ
ใครอึ้งสุด
อึ้งทุกคน
เรื่องบังเอิญใช่ไหมใจตรงกัน
เรื่องบังเอิญค่ะวีนาว่าเพราะว่าคือไม่รู้เลยว่าน้องจะใส่สไตล์นี้กันนะหรือว่าพี่พาวจะใส่สไตล์นี้แต่ว่าของของวีนาเนี่ยคือชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสไตล์ที่แบบเอ่อหมายถึงนกกันนะคะที่แบบกางปีกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความ elegance บวกกับสไตล์เกาะที่วีนารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่เหมาะกับ New Era ด้วยค่ะ
หรือว่าชุดมีนัยยะอะไร เป็นนก โบยบินเป็นปีกเป็นอะไรแบบนี้
ก็เป็นนกขนตรงนี้นะคะ เป็นขนนกกาละเวกค่ะ ใช่ที่ใช้ในเอ่อราชวงศ์ด้วยแต่ว่าอันเนี้ย
ราชพิธี
ใช่ราชพิธีต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยน่าจะไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคือทางดีไซเนอร์เขาออกแบบมาให้แล้ววีนาชอบตัวนี้มากที่สุดก็เลย อยากจะได้ตัวนี้มาสวมใส่ในวันที่เราคิดไว้ตอนนั้นว่าจะได้รับมงค่ะ
วีนาเราโดนมาตลอดเรื่องเชื้อชาติสัญชาติครั้งนี้มันเป็นการที่แบบว่าเปิดรับของเวที
ค่ะ
Miss Universe ว่าประเทศไทยเราเปิดกว้างมากกว่าเพศแบบความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดรับเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติ
วีนาดีใจมาก ๆ นะคะ ที่ เอ็ม จี ไอ เปิดกว้างเรื่องของเรื่องเชื้อชาติ และมองว่าวีนาเป็นคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งวีนาเป็นอย่างนั้นจริง ๆ วีนาเติบโตเกิดในที่นี่พูดภาษาไทยแล้วก็รักอาหารไทย เป็นเหมือนคนไทยที่ท้องถิ่นมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบอส แล้วก็ทุกๆคนที่เปิดใจให้กับวีนานะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe วีนาจะนำความเป็นไทยที่แบบสากลที่มี diversity มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เรื่องเพศเรื่องต่างๆ มานำเสนอให้กับทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้าง และพร้อมรับคนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
อยากจะพูดอะไรถึงคนแบบอ่ะเชื้อชาติอินเดียของเราที่อยู่เป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางครั้งในวันนี้ที่แบบว่าสังคมไทยเปิดกว้างแล้วนะ
ค่ะวีนาก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอินเดียหรือเชื้อชาติอื่น วันนี้สังคมไทยมีความเป็นสากลและมีความทันสมัยมากๆ เปิดรับเราทุกคนไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน หรือว่าคุณจะมีเชื้อชาติใด ประเทศไทยพร้อมต้อนรับและเราอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบครอบครัววีนาดีใจค่ะที่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทย
อ่ะที่ถามไม่ได้ มีเพลง อวยยศตัวเอง
มาแล้วมันเป็นไวรัลแล้วค่ะ
แบบยิ่งใหญ่มาก
กระจ่างเริ่ม
แล้วจังเริ่ม
กระจ่างร้องค่ะ
โอ้โหวีนา เห็นไหม
ปวีนา
เออเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มีเพลงอวยยศตัวเอง
จริงๆขอบคุณพี่อ๊อฟมากที่แต่งเพลงนี้มาให้ เพราะว่าตอนแรกพี่อ๊อฟบอกว่าจะแต่งตอนที่วีนาได้รับมงกุฎแล้ว แต่ว่าเขาปล่อยออกมาก่อนแล้วพอวีนาฟังครั้งแรกอะขนลุกมากจริง ๆ คือเป็นเพลงที่แบบอย่างแรกเลยนะ คือไม่มีใครเคยแต่งเพลงให้วีนา และอย่างที่สองก็คือเป็นชื่อวีนาอยู่ในเพลง แล้วเช้าวันต่อมาพอมาเข้ากองเพื่อนก็คือร้องเพลง เพื่อนคือไม่เรียกวีนาเฉยจะเรียกสามพยางค์วีนาวีนาปวีนาซิงอย่างเงี้ยทุกคนเลย ก็ดีใจแล้วขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ วีนาซาบซึ้งมาก ๆ แล้วก็ ขอบคุณพี่อ้อมจากใจจริง ๆ เลยค่ะ ที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งแล้วประจวบเหมาะกับที่วีนาได้รับมงกุฎวันนี้ด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราอ่ะ ที่เราฝันไว้อ่ะมันเกิดขึ้นจริง แล้ววีนาก็เชื่อเรื่องของเวลาที่มันมาถึงแล้วที่ไม่ว่าอะไรที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น
สุดท้ายแนะนำตัวด้วย title ใหม่
ค่ะ
เราต้องใช้เป็น Miss Thailand ละ
พร้อมไหม
วีนา
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะพร้อมนะ
แกติดตลกเกิน
อ่ะเอามาพร้อมอ่ะสามสองหนึ่ง
ปวีนาสิงห์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า
อ่ะร้องต่อค่ะ
วีนาวีนาวีนาซิงวีนาวีนาวีนาซิง
โอเคนะโอเคค่ะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวมองตรงนะคะ ยืนหน้ากระดานมองตรงนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ตลก
มาปากเข้ามาเลย
ชอบฟังหันมาถามว่า
ต้องถาม
กี่คน
ครับ